สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำ หมูกรอบกันนะคะทำง่ายๆแล้วก็กรอบด้วยนะคะกินกับข้าวสวยอร่อยมากค่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็เอาหมูมาล้างให้ทำความสะอาดก่อนนะคะ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะคะเราก็เอามาต้ม เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ หลังจากที่เราต้มหมู ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะเราก็มาใช้ส้อมจิ้มจิ้มจิ้มเลยนะคะ หลังจากที่เราใช้ส้อม จิ้มจิ้มไปให้ทั่วแล้วนะคะ ก็จะทีที มันจะมีรูเต็มไปทั่วเลยนะคะ นี่ก็ใช้ได้แล้วสไลด์เลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นเลย เราจะดูทางหมูก่อนนะคะถ้าสมมติว่าเส้นมันไปทางนี้นะคะเราก็จะหั่นลายนี้หั่น ตัดกับ ลายเส้นของ เนื้อหมูนะคะ หั่นประมาณชิ้น แค่นี้นะคะหั่นประมาณชิ้นแค่นี้ประมาณ ใหญ่กว่าหนึ่งนิ้วมือได้ค่ะ ตั้งน้ำมันที่ไฟสูงเลย เสร็จแล้วเราก็เอาหมูลงเลยเพราะว่าน้ำมันร้อนแล้วเราสามารถเอาชิ้นหมูลงได้เลยค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เสร็จแล้วเราก็เอาฝาปิดไว้เลยนะคะจนกว่าจะเห็นเราจะมองเห็นว่าหมูเราจะเริ่มกรอบเหลืองแล้วค่ะ ปิดไว้เลย นี่นะคะเริ่มเหลืองขึ้นแล้วนะคะถ้ามันเหลืองแบบนี้แสดงว่ามันใช้ได้แล้วนะคะเปิดฝาดู เห็นไหมคะใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราก็เอาออกจากไฟ เสร็จแล้วตักออกเลยนะคะ เรามาทำพริกน้ำปลากันนะคะ วันนี้เราจะมีสองแบบแบบที่หนึ่งกับพริกสดแบบที่สองเราจะใช้ พริกขั่วกับข้าวคั่วแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะแล้วก็มะนาวน้ำปลา เรามาทำแบบแรกกันเลยนะคะ ใส่ถ้วย ง่ายๆ กินกับข้าว กินกับหมูกรอบอร่อยเข้ากันมากค่ะ ใส่มะนาวลงไปเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำปลา แบบที่สอง เรามาใส่พริกป่น แล้วก็ข้าวคั่ว เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะคะ น้ำตาลปี๊บลงไปเลย เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลา เสร็จแล้วบีบมะนาวลงไปเลยนะคะ ชิมดู มันจะออกเค็มนิดๆ แล้วก็รสเปรี้ยว แล้วก็ออกรสหวานปลาแรมปลาแรมค่ะ เสร็จแล้วเรามาสับหมูของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาจัดใส่จานนะคะ หมูกรอบ กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากค่ะ พร้อมกับน้ำจิ้มสองรส สองแบบ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ